โอ๊ย โอ๊ยฉันเจ็บนะโอ๊ยโอ๊ย ฉันจะทำอะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ที่นี่ที่ไหน ท่านจับฉันมาทำไมอะ
องค์หญิงให้ในสิ่งที่หม่อมฉันต้องการไม่ได้หรอกพะยะค่ะ แต่เสด็จพ่อขององค์หญิงให้ได้ องค์หญิงก็เป็นแค่หลักประกัน ว่าหม่อมฉันจะได้ในสิ่งที่หม่อมฉันต้องการ
ท่านจับฉันมาเพื่อต่อรองกับเสด็จพ่ออย่างนั้นเหรอ เราสองคนพ่อลูกไม่มีอะไรจะต่อกรกับท่านอยู่แล้วอะทำไมท่านไม่ปล่อยเราไปอะ
ตราบใดที่เจ้าวิษณุยังหลบซ่อนตัวอยู่ หม่อมฉันก็ไว้วางใจใครไม่ได้หรอกพะยะค่ะ หม่อมฉันไม่รบกวนองค์หญิงละ เชิญพักผ่อนให้สบายเถอะพะยะค่ะ ดูแลองค์หญิงให้ดีด้วย
หม่อมฉันให้ข้าราชบริพารจัดเตรียมเสื้อผ้าขององค์หญิงไว้ให้แล้วพะยะค่ะ ถ้าต้องการอะไรก็บอกหม่อมฉันได้
ท่าน ท่านปล่อยฉันไปเถอะนะ นะ ถ้าท่านปล่อยฉันไปหาเสด็จพ่อ เราจะกู้บัลลังก์คืนมา แล้วถ้าท่านทำสำเร็จ ฉันรับรองนะ ว่าท่านจะได้บำเหน็จความชอบมากมาย
ข้อเสนอขององค์หญิงน่าสนใจพะยะค่ะ แต่กว่าองค์หญิงจะกู้บัลลังก์กลับมาคืนมาได้สำเร็จ หม่อมฉันก็คงถูกยิงเป้าไปแล้ว เสียใจพะยะค่ะ หม่อมฉันว่าองค์หญิงอยู่อย่างสงบตามที่ท่านนายพลบอกจะดีกว่า
นี่ท่านยินดีทำงานให้กบฏทรยศต่อแผ่นดินอย่างนายพลสารทูล มากกว่าการรับใช้เจ้าสองสวรรค์อย่างนั้นเหรอ
ทุกวันนี้หม่อมฉันมีความสุขดีมีงานทำแค่นั้นหม่อมฉันก็พอใจแล้วพะยะค่ะ ขอบพระทัยในข้อเสนอขององค์หญิงพะยะค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไปให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป